ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เราอิงสาวน้อยเพชรบันแพง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลครับ ก็พบกันเช้า วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตรงกับวันอังคารตัวนี้ก็มี
โยมตั้งนะโมสามจบ
ตัวนี้ก็มีญาติโยมมา
นะโมสามจบพร้อมกัน
ฮัลโหลจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
โอ้แจ้งความไม่มีคลิปจ้าไม่มีคลิป
อิมานิ มะยังพันเต
โอ้เอานี่ไปแจ้งกันเหลือสพนะ
สัปปริวา
ครับครับครับ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
นั่ง
สาธุโนพันเต
ไปแจ้ง
สังโฆ
หายมาอะไร อ้าหวัดนี่จ้ะ
กำลังเราเลยบอกว่ารีบๆไปแจ้งครับ
สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อามหา
บ้านมันเขาตรงนั้น จอดรถในนาบ้านมัน
ครับอันตอนนี้ก็มี ญาติโยมลูกหลานเนาะมา ถวาย ภัตตาหารมาถวายสังฆทานนะครับเนาะหลวงปู่
สังฆทาน กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
โอ้ยจะรอที่ตุ่มปลาหมูหมอขาย
ซึ่งมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย
รถมันที่
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ไม่มี
ลูกหลาน
เอ้าทำไมมัน
เจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี
ให้ตลอดไปซื้อดิ
มีส่วนได้
มีสภาพไทยด้วยตรงนี้ตุ่มตุ่มปลา
โอ้
การและนานเถิด
นี่เดี๋ยวบ้านแกอะไรวะ
อืมให้ตลอดวิ่งไปเอาบ้านกันเดี๋ยวแค่ตะไคร่แค่อ่า วันนี้เนาะวันแม่ครับมาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลสำหรับ ปู่ย่าตายายแม่นะครับ ที่ล่วงลับดับขันไปนะครับเนาะเอา แล้วก็ทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนาะวันแม่แห่งชาตินะครับเอาครับโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยเด้อครับ
คิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรตุสังฆปา จันโทปันนารโสยะธามณิโชติระโสยะธา
สัพพีติโย
วิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี
ไอ้ชินี่ตะสิงมา
เลสเนจังวุ
พ่อมัน
ธาปจาย
อืม
เดินก็คุยกัน
โน จัตตาร
ยิ้มมีใจ
เดินจะชอบยิ้มใหญ่ใหญ่ติ๋มก็ยิ้ม
ใจเย็นอะไรเนาะ เป็นเป็นเด็กที่มีจิตใจดีอืม
ลูกผม ตัดผมนี่ยิ้มคือผู้ใหญ่ติ๋มใหญ่
อ้าวหลวงปู่เคาะหัวหลวงปู่เคาะหัวให้รดน้ำมนต์ให้เอ้า
หัวมัน กูยอมใจลูกพอดีมันติดจะหน่อยแค่เขาหางก็
โชคดีเฮงๆรวยๆ
ยิ้มเลย
<laughs>
อร่อยจัง
อืมหลวงปู่ผูกได้มงคลให้อาชิ <laughs> อืม เป็นเด็กหน่อยที่กล้าเข้าหาพระ เนาะเด็กหน่อยอืม
สายของนักเรียนเรา
เออเดี๋ยวสบายปวดขาลุกไม่ได้นั่ง
อืม
ปวดลุกยากเดินยาก กราบหลวงปู่ให้หลวงปู่เป่าหัวให้ที่
มาตอนไหนหรอ
มาแต่วัดนู้นวัดป่า
หลวงปู่เป่าหัวให้อาชิเอ้า <laughs> กล้าเข้าหาหลวงปู่ก็ชอบใหญ่เลย เด็กหน่อยกล้าเข้าหา
กราบพระลงกราบหลวงปู่ลงกราบตากัน
อืม
สามทีมแค่ทีเดียว บ้านเองนี่เริ่ม เขาท่าแล้วดู
อืม
นี่เริ่มจกเริ่มขโมยแล้วเนี่ย
เผลอไม่ได้เดี๋ยวจะลองไปเผลอเสียบกุญจงกุญแจอะไรทิ้งไว้นี่ไม่ได้เลยเลย
ไม่เราไปบ้านมันก็หาย
อืม
เอาบ้านมึงตรงบ้านมึงมันไม่เห็นมีเด็กหน่อยขี่ยาไปเลยอ่ะผู้นึกใจดิเขาไป
เอ๊ะมันเคาะหากันน่ะเดี๋ยวเนาะบอนไหนที่มันนั่น
มันว่ากุ้ง ตั้งไก่ขันเลยนะมีคนเขาจะมาซื้อไก่ไปทุ่มไปใหม่
อืม
มาเป็นพ่อเราไก่ผู้หาย สองตัวเราเลย
วันนี้นะครับเนาะก็มีหลายพื้นที่นะครับที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ นะครับ บางทีก็แถว องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลเทศ ทุกเทศบาลเนาะครับเนาะเอา ทำบุญวันแม่แห่งชาตินะครับเนาะ ถวายเป็นพระราชกุศลครับยังหมู่บ้านก็ เมื่อวันก่อนเนาะบ้านผมก็ร่วมกันพัฒนานะครับเนาะ หมู่บ้านนะครับปรับภูมิทัศน์ ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับเนาะ ครับก็หลายๆหมู่บ้านเนาะครับเนาะทำความสะอาดนะครับ ปัดกวาดลานวัดลานเจดีย์อะไรต่างๆนะครับเนาะสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับเนาะ วันนี้ก็เลย ก็มาร่วมทำบุญกันครับเนาะนี่ก็มา ทำภัตตาหารถวาย พระถวายหลวงปู่ ครับทำที่ไหนก็ได้ครับอยู่ใกล้วัดไหนก็ไปทำกันได้นะครับเนาะใครมีเวลาก็ไปร่วม ที่ว่าการอำเภอนะครับเนาะของทุกอำเภอก็จะมี พิธีนะครับ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับแต่ละที่นะครับเนาะ พิธี วางพานพุ่มนะครับเนาะ
วางวาลีตรงไหน อ๋อไก่มีวางวาลีใช่ไหม อ๋อหอยวางวาลีว่าจะนู้นบางโคก
ที่วางพานพุ่มจวดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลอะไรนะครับก็ทำหลายๆพื้นที่นะครับเนาะ เป็นยังไงเนาะพอพอแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเนาะช่อง ทรง ชาแนล เอฟ ซี ลาวอุ๋งอิงใครโชคดีบ้างเมื่อคืนนี่ต่างประเทศโอ้ยเนาะ เลขใบแบ่ง ลาวอุ๋งอิงเอาให้พ่อการชัยพ่อธนดล มาอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อวานผมก็ลงคลิปไปก็ได้พูดอยู่เนาะ
คือประเทศอยู่ตรงนี้นี่
เลข สี่ตัวท้ายห้าหกหกเก้าเนาะเมื่อวานเนี่ยโอ้ย
บาทอีนันได้แล้วว่าอีอีอีแม่มุ่งเนี่ย
ใครใครได้ไปเยี่ยมแถวต่างประเทศก็น่าจะโชคดีเอายินดีด้วยเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลให้ด้วยเด้อครับเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดติดตามขอบคุณทุก กำลังใจนะครับเนาะขอบคุณทุกการติดตาม ครับ